สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอาร์มช่องป้าต่อย Channel ช่องมาวิน Channel ด้วยนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับแม่การครับผม
สวัสดีค่ะ
มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ซึ่งมาบอกว่าหนุ่มอาร์มมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์ไปตามโค้งสุดท้ายให้แม่ก้านหน่อยสวัสดี
ครับ
โอเคครับผมก็มาตามคำสัญญามาตามคำเรียกร้องที่เพิ่นบอกว่าให้มาตามแม่ก้านเมื่อว่าเดี๋ยวมีเสียงกระซิบเสียงกระซิบมีตืมบ่หรือว่าบ่ตืมหรือมีนกมาห้องไปหรือจังใดแบบใดจังมาเล่าสู่กันฟัง
อืม อ่า
นะครับผมเนาะเอา
จัง จังมาฟังจากปากแม่การนั้น
ให้มาแววอธิบายนะครับ
อืมนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าแม่การนี่เลขที่เพิ่นเคยให้หรือว่าเลขที่กาเคยบอก มักบางบางครั้งมักสิบอกออกขามงวดนะบอกงวดก่อนงวดที่แล้วบ่ออกอาจสิมาออกงวดนี้ประมาณนั้นนะครับ
อืม
แต่ว่ามาโค้งสุดท้ายงวดนี้ก็สิมาถามแม่การนี่ว่าเพิ่นเพิ่นได้ยินอ่าวิญญาณมากระซิบไปหรือว่ามีมีการเปลี่ยนแปลงบ่ตัวเลข หรือว่ามีนกมีกามาฮ้องบอกเพิ่นอีกบ่นะครับก็สิมาฟังเสียงแม่แม่การบอก
อืม เอาสิ เดี๋ยวให้แม่ แม่การเพิ่นอธิบายฟังก่อน
อ่า แม่น
ก่อนก่อนที่ได้ยินเสียงกระซิบหรือว่าที่ได้ยินเสียงนกฮ้องนี่
อืม
ที่มาที่ไปเป็นจังไดแน่
อืม
นอนจังไดแบบใดบอกฟังได้ไหม
อ่า อ่า
อันตอนกระซิบนี่ก็ก็นอนหลับสนิทละเพิ่นก็มาบอกละเก้าเก้าสามเก้าเก้าสอง
อ่า ว่าตอนนั้นเนาะเออ
เออตอนนั้นบัดนี้อีกามาห้องอีกได้บัดนี้
เอ้ามาแล้วบอกแม่
มา
งวดนี้บ่
งวด
งวดนี้บ่
โอ้นี่มามาแล้วแม่น
นี้
เอ้า
บ่
มา
อ๋อ
ล่าสุดนี้
มาก็ยืนฟังอยู่
อ่า
ทำอิดก็ว่ามันกาล่ะ
อืม
อืม
หนึ่งหนึ่งสูงหนึ่งหนึ่งสูงพะนะ
โอ
อืม
้
บัดโดนเติบเก้าเก้าพะนะ
เอ้า
อ้าว
ผู้ท่านผู้ชม
หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์
เก่าเก่า
เก้าเก้า
คนบ่แม่นเอาเอายินคนนอนฟังเสียงได้ยินเสียงนกฮ้องบอกเป็นเด็กเพราะว่าธรรมดานี่
โอ้ยคนมีเส้นนี่เป็นเป็นสื่อพิเศษที่ฟังภาษานกฮูเรียงอ่าน
อืมหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเอ้า
เออ
เออ
เอายิน
ไหน
หนึ่งศูนย์นี่ถ้ามันตรงกับคนแถวบ้านพ่อเอง
โอ้เด็กเด็กน้อยตายน้ำ
เออที่จมน้ำ
เด็กน้อยจมน้ำ
เออ ผู้ท่านผู้ชมขนลุกเลย
วันที่สิบเอ็ด
อายุ
วันที่สิบเอ็ดพอ
สิบเอ็ด
อ่ะ
อายุสิบเอ็ดปีมัน
อืม
แม่กันได้ยินข่าวปะ
ได้ยินอยู่
เอออายุสิบเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดปี
ปาดโอ้
เออ
มาที่นี่ก็สองคน
เอาเลย
เออมีสองคนเด็กน้อยสองคน
เป็นเสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจ
แสดงแสดงความเสียใจกับ
อ๋อขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับท่านผู้ชม
นะครับขอแสดงความเสียใจกับ
เพราะแม่นมันติดออกเหนื่อยๆนิดนึงนะ
ผู้ปกครองกับญาติพี่น้อง ครับ อืม
เป็นเป็นที่เป็นที่เรื่องน่าสลดใจเนาะ
อ่า
เนาะแม่กันเนาะเรื่องนี้เนาะ
แม่นอยู่ ตายน้ำนี่ทรมานที่สุดเลยก่อนสิตายนี่มัน
อืม
เขาว่าเขาเขาว่าไปตกปลาไปตกปลาเนาะ
ทรมานอยู่เลย ไปตกปลาเบ็ดมันของ
แม่น
ออกหอดข้าวหุ่นได้เหมือนนั่นออกข้าวความได้
เออ ออกข่าวหลายช่องอยู่
เออช่องเกตตายหลายอยู่ตัว
เออหลายช่องอยู่ครับ
บัดนี้ผู้ลูกโทรมาอย่าให้จะเป็นไปตกเบ็ดเด้อแม่บัดนี้
เออนี่ละร้านแม่กันสองสามคน สี่คนเหมือนเด้เนาะระวังดีๆอย่าให้อย่าให้เพิ่นไปเล่นเบ็ดไปใกล้น้ำใกล้นี่เพราะว่าอย่างนี้เด็กน้อยปิดเทอม
ไปตกเบ็ด
เพราะว่าเด็กน้อยปิดเทอมเนี่ยมักสิไปหาปูหาปลาไปไปเล่นใกล้ๆน้ำไหม
มันหน้าร้อน
เออ อันตรายเด้อครับ
นะครับก็ก็เป็นประมาณนี้นะครับ
อืม
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยเด้อ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบเจ็ดแล้วก็อายุสิบเอ็ดด้วย
ถูกต้องครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาได้ทำอ่าจัดทางพิธีบำเพ็ญเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ครับเพิ่นเพิ่นเอาลงเบาเอา
ไปเอาไปฝัง เอาลงเอาลงเบ้าได้ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเอาเบ้านะ
ประมาณสามปี เบ้านี่ก็คือคล้ายๆคล้ายคล้ายๆหลุมฝังศพแต่ว่าก็เป็นอิฐบล็อกขึ้นนะครับ
น้องไป
อืม
อ่าเอาไว้ประมาณสามปีครับจะเอาขึ้นมาเผามาเผา
นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พอดีเป็นเรื่องกุศลของครอบครัวเนาะเพื่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมกับอ่าก็ลองเบิ่งมันมีมันตรงกับแม่การมันแม่การได้ยินเสียงมาว่าหนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ อืม อืม ครับ มา
หนึ่ง
ศูนย์เก้าเก้า
อ่า
มันมันมาฮ้องยามใด
ยามมื้อแลง
เนี่ย
ยังมาแรง
ยามมื้อแลง
อือยามมื้อแลงเฮ้ยแม่นกอิหยังมาฮ้องอยู่นี่เนาะมัน
อืม
นั่นมันอีกาว่ามีเรื่อง
เฮ้อสิแม่นอีกาก็บ่แม่น
บ่เห็นก็ได้ยินเสียงเป็นนกฮ้อง
อืม
เออเป็นนกฮ้องหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้าพะนะ
อืม อ๋อ
หนึ่ง
เออ
อืม
เอาตอนนั้นตอนตอน ตอนที่มาถ่ายคลิปนั่นว่าเป็นเป็นนกกระปูดมาห้อง
นกกระปูด
อืมนกกระปูด
ก็แม่แม่โดนนี่มีนกกระปูดมากกว่าเลย
นกมาหลายชนิดเลยเว้าซื่อ
อ๋อ
อืม
ๆนกหลายอีหลีกระรอกก็หลายนกก็หลาย
อืม
อืมแสดงว่าหมองนี้เป็น
อุดมสมบูรณ์
อ่าเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์เทิงด้านจิตใจเทิงเรื่องอาหารการกินที่ว่ามีเงียนก
อืม อืม
นกได้มากินแล้ว
หัวบักหุ่งสุกมันก็มากิน
ก็ เออ คนก็ใจบุญนำจังซี่นะอ่าน
อืม อืม
ปัดอัน
เออสัตว์สาราสิ่งจะ
หมากม่อนเออหมากม่อนหมากหยังมันก็มากิน
จังได้มาอาศัยนำ อ๋อแต่ว่าระระวังแต่งูเห่าเด้อ
งูเห่านี่หลายอีหลีเลยงูเห่า
เออ ระวังเพราะว่ามีลูกมีหลานนำ
ปัจจุบันนี้ ชาวซุมื้อนี้ที่ใช้ชีวิตแม่ยังเห็นบ่ มี
มีแต่นอนหลานได้หยอกอยู่แหม
อืม อืม
หลานหยอกงูเห่าเขา
เออมันมันเข้าไปในห้องน้ำมันสิเข้าไปมันตกอ่าง
อืม
งูเห่ามันก็เฮ็ดจั่งซี้อยู่นี่มันแผ่แม่เบี้ยอยู่นี่แม่งูหยอกข่อยมันยังว่าเฉย
โอ้มันแพ้มันแพ้แม่เบี้ย โอ้เด็กน้อยเขาบ่ฮู้เนาะ
แต่ว่า งูเห่านี่ มันมาจากจุดใดมันมาจากหม้องใดมันมันบ่มาจากเสีย
อันอัน มันผู้ใดน้อว่าบักสันบ่โอ้ยพระสันนั่นเพิ่นบวชเนาะ
อืม เออ
เพิ่นว่ามันเป็นโพนอยู่พะนะมันเป็นอันบ้านงูเห่าเลยพะนะ
อยู่หม้องใดล่ะ
อยู่หม้องโพนโกอยู่สวนนี่ในฝ่ายนี่เห็นบ่
อืม
โกโก
อืม
อยู่หม้องแก่เรือนอีอ้อยพอดีโพนงูโดยตรงเลยโพนงูเห่าโดยตรงเลย
พ่นงูโดยตรง
โอ้
บัดทีนี้มันออกแม่แพร่ลูกออกเที่ยงก็บ่น้อยเนาะ
มัน มันก็บ่แม่นโตใหญ่เดะงูงูงูเห่าคันจองแหมโตน้อยน้อยแหม
อืม
อืม
บัดนี้เด็กน้อยก็ว่างูหยอกเจ้าของอยู่มันทึงจั่งซี้
อืม
อืม
มันโตบ่ใหญ่
นะแต่ว่าเป็นยังก็ต้องใส่ให้ระมัดระวังเอาเนาะ
อืม
เขาก็เบิ่งเอาเขาก็หัวมันเป็นเรื่องนี่เคยมีงูตะกอนมีเต่าตะกี้มาที่บอกที่บอกว่า
นี่เตาโอ้ยหม้องนี้หม้องบริเวณเพิ่นเลยล่ะ
อืม เรื่อง
อืม
จากเบิ่งเอานะครับใส่ชีวิตทุกวันนี้ใช้ชีวิตเยอะเยอะประมาท ครับการใช้ชีวิตทุกวันนี้นี่ต้องดำรงชีวิตแต่ว่า มันบ่คือสมัยตะกี้สมัยตะกี้ตกต้นไม้ก็ยังบ่เห็นเป็นหยัง
อืม
เนาะบ่ตายเด้เนาะ
เออบ่เป็นหยังตก
อืม
นี่ผมกับตัวนี้กันตะกี้ผมบ่เห็นเป็นหยัง
อืม
เออ ทุกมื้อนี้ว่ะเบ้ยหามไปโรงพยาบาลโดนแล้ว
เนาะ
อืม
อืม
ซุมื้อนี้มันเป็นอิหยังคือ
ตะกี้ตะกี้ไอ้พ่อนเนาะตกต้นโยมเองสูงต้นยังบ่ตาย
อืม บัดนี้ อันลำดวนอันลูกยายนวลคือกันมาขึ้นของยายทองดำนาโยมพาลิลงแหม
พ่อนกาดำ อืม อืม
จั่งใดตายเฮ็ดเอิดเลิดอยู่
เออ
อืม
บัดนี้อันยายสมแลนไปไปตักน้ำหุดเลยเด้ออย่าไปอันเฮ็ดแม่ไปเป่าตักน้ำโพโพจากจากเลย
เออ ขึ้นมาแล้วบ่
ขึ้นมาแต่เสดิดขึ้นมาเลยว่ะแต่กี้นี่โตแข็งเกเรเลย
อืม อืม
โอ้ยไปหอนน้องที่ย่านแล้ว
แต่ว่าก็ที่นี่อันแม่การนี่เสียงกระซิบมากระซิบบ่หรือว่า
บ่ก็สิโตเก่านั่นล่ะ
ก็คือเป็นตัวเก่าเลย
เออตัวเก่า
เออตัวเก่า
ตัวเดียวเหมือนเดิม
ตัวเดียวเหมือนเดิม
อืม
ยิ่งตาก็คือ
นกบ้าหอก
นกมาห้อง
นกมา อืม
อืม
นกมาฮ้อง
หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้า
เออแปลกเนาะ
เออ
อืม
นกฮ้องคนฟังภาษาคนโอ้นกไอ้คนฟังภาษา
นกอีหยังจังเออฟังฟังเออฟังภาษานกได้อัน
อืม
นกได้
แต่ถือว่าสุดยอดดิบ่ธรรมดาเนี่ย
เจ้าเจ้าคน อืม
เพราะว่าการฟังภาษานกที่ออกที่ฟังหูเรือออกนี่ ขนาดเฮาห้องได้ยินว่า ฟังออกเฉพาะเฉพาะอีกาดิ
เออกาก็ยังว่ากากา
จ้าจ้าออกออกนี่เขาบ่ได้ฟังคำคำสามปันหอกหูเดืองมาล่ะ
เออ
อืม
อันนี้หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้า
อืม
เออ อันนี้ก็นึกอยู่นี่นะ
แสดง
นะครับ
บ่คันคันผู้มีสิมีดวงมีโชคนี่ฟังก็เป็นตัวเลขเลย
อ่า
อืม
มันเป็นจั่งซั้น
ก็นะครับท่านผู้ชม
แม่น
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
นั่น
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ
ถูกต้องครับผมนะครับ เพราะว่ากลับมาหามันเป็นแนวทางกลับมาเบิ่งเป็นโค้งสุดท้ายของเจ้า
อ่า อ่า
แม่น
ว่าเป็นแบบใดจังไหนก็คือ
อืม
อ่า เห็นว่าเห็นมีคนเห็นมาหลายคนตามประหลาดได้อย่าลืมไปตามแม่การน้ำเด้อ
เออ
เห็นว่ากันหลายคนอยู่ผมก็เลยอ่าพอดีแม่การก็อยู่บ้านพอดีนะครับ ที่แรกผมกับมาวินปะตอยนี่ที่แรกว่าที่บ่ได้มาหาแม่การเด้
ครับ
แม่น
ที่แรกว่าที่ไปไอ ไอหากุฏินู่น
<laughs>
เอาไม่มาเอา
เพิ่นสิไป
เขาดงเขาป่าไปพุ่นล่ะ
เพิ่นอยากไปหาอันก้นกีนู่นพะนะโอ้ยกีนู่นมันอยู่ใน
เอาอะ
รู้จักหวยมันบ่บุ
ในหูบักเลิกหูจักหวยมาบ่พูดนี่
เพราะแม่นสิไปหาไอ้ตามหวย
เออ
บ่
ขีดที่หวยด้วย
ว่าสิชวนไปงมหอยก็ว่าเด็กน้อยก็ว่าคนตายน้ำก็ย้า
เออ เออ
เออกระยานอีก
นก็เลยบ่ไป
อืม
เออ
อากาศมันร้อน
อากาศร้อนบ่เป็นตาอยู่
มันเป็นหลักเนาะโอ้ยเนาะ
ครับ
เป็นตายานนี่ว่าเทีย
แม่น
อืม
ทุกมื้อนี้ก็ถึงบอกว่า
เอาบ่คิดเบิ่งเด็กน้อยไปไปคนไปบักหลายจั่งใดบ่มีผู้กล้าลงคันลงลูกอีอันนั้นสิบ่ตายปานนี้ก็เสียฟื้นคือ
บอกง่ายๆคือถึงขนาด
ถึง
ก็ถึงเอา
เขาเขามาฮอด
ถึงขาดเขาสองคนนั่นแหละ
ไงยังบ่ถึงขาดดวงของเขา
อ่าถึงขาดเขาสองคนนี่แหละ
ฮะ คนคนก็หลายอยู่บ่กล้าลงจักคน
ยังยังบ่ถึงขาดนะครับ
หมายหมายถึงบ่กล้าลงจากคนหมายถึงจังได
ว่าเป็นหยัง
บ่กล้าลงงมแหม
อ๋อ
อืม
ก็ก็ลงหุ้มอยู่ได้เหมือนนั้น
ติ
งงอยู่
ได้ไปถ่ายอยู่
ติ
เออผมผมได้ไปถ่ายคลิปอยู่เหมือนครับผม
เอากระทายอยู่อ่ะผมเห็น
อ่า แม่นทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ซอยทั้งชาวบ้านได้ไปลงงุ่มซอยกันอยู่งานนี้นะ
เลิกบ่
มองมองตื้นมองเลิกมองที่เด็กน้อยไปตกนี่เลิกประมาณอ่าสองสองถึงสามเมตรได้อ่ะมองหันคือ
โอ้มันสั้นจริงดิงตะ
มันมันเป็นแอ่งกระทะ
เขาเรียกว่า
เออมัน
น้ำวน
อ่าน้ำเขาเปิดประตูฝายลงมาบัดนี้มันพังมามันโศก
มันพังมันสูง
มันโศกมันเลยเป็นหลุมเลิกมองนี้
อืม
นะครับ
นี่แหละครับผมมีลูกมีหลาน
ชาวบ้านมันซอยกันดีอยู่ครับ
มีลูกมีหลานก็ให้เบิ่งดูแลกันดี
ทั้งผู้ใหญ่บ้าน อืม
แต่ว่าคนหลายอีหลี
ครับระมัดระวัง
คนหลายหลาย
ระมัดระวังเนาะเนาะทีนี้ต้องใช้
อืม
อ่า
ชีวิตระมัดระวังมีลูกมีหลานก็ตามก็ต้องระมัดระวังอย่าให้ละสายตาเลยนะครับผมเพราะว่าแห่งคนในเมืองแห่งคนต่างจังหวัดก็คือกัน
อืม
นะครับเพราะว่าถึงเรื่องของเด็กก็ตามนะครับผมเนาะให้เบิ่งให้เบิ่งแย่ง
จะลงไปบ่แม่นถิ่นเจ้าของอย่าลงแท้ๆ
แม่นนะครับผม
เห็น
บ่แม่นแต่น้ำ
เห็นว่าสถิติ
รถราหมู่นั้น
เด็กน้อยตายน้ำช่วงปิดเทอมนี่ ปีละประมาณแปดร้อยคนพุ่นนี่
อืม
ถือว่าหลายอยู่เด้ครับ
อืม
ก็เห็นเพิ่นออกออกข่าวทางช่องเนาะอ่าทีวีเนาะครับ ก็ให้ระมัดระวังดูแลลูกหลานของท่าน นะครับฝากไปถึงสุคนนะครับ
อืมดีเด้อ อืมเป็นห่วงกันทุกคนครับผมคุณผู้ชมนะครับอ่ะที่นี่เขาเรื่องเข้าที่เนาะ
ครับ อืม
ไอ้เรื่องกันแล้วกันหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้าอันอันนี้เอียงผมชื่อว่าอะไรก่อน
ดีทางลงไปลูก
รีทั้งไหมกันรีทั้ง
อื้อหมาสิว่า
โอ้หมาซื้อรีถังที่แรกนึกว่าเพิ่นเอิ้นคนซะเด้
รีทั้ง
เออ
รีทั้งนี่มันแปลกลับด้านเลยดิ
เรื่องพอเสือเตอร์เพิ่นตั้งให้
เออ
รีทั้งนี่แล้วเอาอิน
เออ
รีทั้ง
ซุมื้อนี้ตั้งชื่อหมามีแต่ชื่อม่วนม่วน
อืม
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 เฮาคิดเบิ่งอีหลียดาอีหละอองดาวตอนนี้
อืม
นี่คือวนๆกัน
อืม
นะครับ นั่นแหละครับผมก็คือ อ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้าล่าสุดที่แม่การได้ยินเสียงนกบ่ฮู้ว่านกตัวใดมาห้องกลางคืนนั่นนะ
แม่นค่ะกามาฮ้อง
อืม
ได้ยินเสียงมาห้องกลางคืนปุ๊บ
ช่วง ช่วงช่วงยามมื้อแลง
ถึงยามมาแรง
ยามมื้อแลง
อ่า
เออยามมาแรงยามมาแรงมากลางคืน
มื้อแส
ยามมื้อแลง
ยามมาแรง
อืม
อ่าแล้วการมาที่นี่กะกะกับตัวเลขเพิ่นก็คือ
เลขก็สิ
อ่าเลขกระพริบ นะครับแต่ช่วงต้นคลิปต้นนั้นคลิปแรกออกไปแล้ว
อืม แม่น
แม่นค่ะ
ล่าสุดคือนกร้องเรียบร้อยแล้วหนึ่งหนึ่งศูนย์กับเก้าเก้าครับ
อืม
อ่า ในการได้ยินเสียงนะครับก็ไว้
นะครับ
ฝากเป็นพิจารณาให้เบิ่ง
แต่ว่า
แม่น
ก็ พยายามไอ้ที่ว่า บอกงวดนี้ไปออกงวดนั้นแหมเลขที่บอกผ่านมาแหม
โอ้ มักมักออกขามงวด
สามศูนย์เนาะ
ออกข้ามงวด
อืม
สามงวด
อ่า
สามงวด
งวดที่แล้วมันอันนี้เพิ่นก็บ่
อ่าอย่าลืมเลขแบกการตัวนั้นเด้อยังไม่ได้ออกได้สี่สองหนึ่ง
มันออก แม่น
อืม
อืม
สี่สองหนึ่งอย่าลืมนะครับผมเพราะว่ามันมันมักจะออกขามงวดกับนี่เด้
สี่สองหนึ่ง แม่นค่ะ
มันจะเป็นแบบสามศูนย์ศูนย์สามเนาะ
แม่น
มันออกขามงวดนะครับท่านผู้ชม
อืม
เบิ่งไว้เป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งเอา แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
อ่ากับเลขในการ มาตามต่อให้แล้วงวดวันที่ดาวิน
วันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มีอันไหนอีกบ่ในการที่บอกให้
อืม
เอฟ ซี เพิ่น
ได้ได้ฝันว่าได้นั่นได้นี่บ่หรือว่า
ฝากไปอีกบ่ อืมมี
มีหยังแปลกๆ
ฝันคือแนว
มีอ่า
บ่ช่วงนี้
แปลก
มีฝัน
หรือว่าบ่ได้บอกเป็นตัวเลขก็ได้
เกี่ยว อืม
เว้าตีความฝันให้ เอฟ ซี ฟังให้ เอฟ ซีเพิ่นสิตีเอง
อืม อืม
อันบ่ฝันคันเลขสิออกมันสิอำคนบ่ฝันเดะ
อ๋อหมายหมายหมายถึง
อืม
เลขเขาสิซ่อนเงื่อนเขาเขา
ได้แสดงว่าได้เลขแล้ว
เออได้แล้ว
อืมเขาเขาสิบ่มามาลำไรบ่แบบว่าบ่มีผู้ที่สิเอาสิ่งเอาของมาให้เดะ
เออ
อืม
อืม
เลขอำคนนำ
คน
อืม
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 แสดงว่าได้เลขแล้ว
แต่เลขแล้วคือจุดๆนี่แหละ
ได้เลขแล้ว
สุดแล้วเพิ่นบ่ให้ฝันไปแนวอื่นดอก
อืม
อืม
คือบ่ให้เผลอเลย
บ่ให้เป๋ไป
อืมบ่ให้เผลอบ่ให้ฟิวบ่ให้หยัง
อืม
ก็คือตัวนี้ก็คือได้ตัวนี้แล้ว
ได้ตัวนี้แล้ว
นะครับอย่าพลาดเด้อ
สรุอ่าสรุปก็คือโค้งสุดท้ายก็คือนกมาฮ้องบอกยามมื้อแลงก็คือหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้า
อืม
นะครับ
ครับผม
อืม
นะครับบ่ได้มีหยังหลายก็คือมาตามต่อให้มากบ่ผมสุดท้ายให้ว่าได้ตัวนี้แนวนั้นแบบนี้
อืม
หมู่เจ้าก็ไปตีความเอาเบิ่งกันนะความแบบนี้นกไปวางไหนนกตีไปเท่าไหร่
อืม
อ่าก็แล้วแต่หมู่เจ้าสิพิจารณาเอาเนาะในการได้มาได้ยินแบบนี้บอกแบบนี้แล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ได้เลขแบบนี้เด้อ
แม่น ครับ เออ อืม
บ่แม่นว่าสิไปโอ้ยเลขบ่เข้าบ่แม่นจังซี่เด้
อืม
อืม
เพิ่นฝันแบบนี้ได้ยินเสียงแบบนี้ก็ตามแบบนี้นะครับบ่ได้ออกการันการันตีว่าสิมั่นใจ
ถูกต้อง
แม่น
แม่น
นะครับบ่ได้ออกตัวว่ามั่นใจว่าตัวนี้ต้องออกแน่นอนบ่ได้แบบนี้นะครับ
อ่า อ่า
คือเอาตามความฝันตามที่เห็นตามที่ความเป็นจริง
อืม
นะครับ อืมตื่นตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วนะครับ ผมเนาะ
อืม
ต้องเอาความเป็นจริงนะ
จ้ะ
อ่า
ครับคือไม่ใช่ว่าต้องมาการันตีตัวนี้โอ้ยไหนบอกว่าฝันแม่นไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าฝันแม่น
แม่นอยู่ค่ะ เออ
อ่า
เพิ่นก็ฝันแบบนี้เพิ่นก็ได้แบบนี้
เพิ่
อ่า
นะครับ
นเคยได้แหม
เพิ่นเคยได้
มันเคยได้
แต่บ่ได้ก็คือบ่ได้
อืม
ได้ก็คือได้จบเกียร์บ่พวกเจ้า
อืม
อืม
นะครับก็ก็ตามนั้นนะครับ
เพราะว่า เพิ่นฝันจั่งซี้เราก็มาตาม
คือ เออเพิ่น แมน
ตามให้เนาะ
แม่น
ครับ
ตามให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ว่าไปตามแม่ค้าให้แหน่นู่นนี่นั่น
ถ้าดวงเจ้าสมพงษ์เพิ่น
ก็มาตามแม่นค่ะ
อืม
อืมตามให้แล้วงวดนี้
อืม
บ่แน่เด้อสิได้เบิดเบิดหนี้นำกันเดะ
ก็เบิ่งเอาพิจารณาเอา แม่น
อืมครับ
ค่ะ
ปลดหนี้ได้ไหมเนาะ
อาปลด
อืม
เออปลดให้หมดโลดแม่
หนี้นำกันเบิด
อืม
อิหยัง
การเนาะ
อือ
ก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ
อืม
แม่นเจ้าหมู่เจ้านี่ผมสิบอกให้ได้เด้อเจ้าเห็นเฮียนหลังนี้บ่นี่นี่ที่ไทยอยู่ทางนี้นี่
บ่เชื่ออย่าลบหลู่ แม่นอยู่ค่ะนี่
อืม
นี่คือเฮียนเพิ่นหม่องนี้นี่แม่เปิดเผย
อืม
เงินเลข
ถูกต้องครับ
อืม
นี่แหละครับ ผม
นี่แหละครับเพิ่น
เฮียนหลังนี้ทั้งหลังนี่หมู่เจ้าอย่าคิดว่าเป็นเล่นๆเด้อมันบ่ได้เล่นๆนะครับผมบอกเลยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะไม่ใช่ว่าโอ้ยมัน
อืม เออ
ฝัน
นี่หลังนี่สร้างไม่ได้ย้อนเงิน
หลายแสน
เลขนะครับ
เลข
เลข
ผม
หลายแสนนี่นะ
แม่น
อ่า
ขนาดสร้างสร้างหลังคาอิหยังแล้วเรียบร้อยก็
อืม
บ่บ่ทันมีกระเบื้องก็ยังให้กระเบื้องมา
โอ๊ยคือ เออ
เออ
เออ เห็นบ่
คือ
อืม
เพิ่นสิได้ได้ไปเรื่อยๆไหม
อ่า
แม่น
อืมแต่ว่า
แม่น
เออ
บ่ฮู้ว่างวดใดสิไปตกหลุมใหญ่หมายถึงว่า โชคใหญ่ไหมครับ
แม่นแต่ว่า
เออ เพิ่นเพิ่นมีมีมีความเฮงอยู่ในตัวอยู่แล้ว
งวดนี้ล่ะโค้งสุดท้ายนี่เงินที่ได้มาเบิดไป
เบิดแล้ว
หมดแล้ว
นั่น
นั่น
คันเบิดยามใดเพิ่นสิมีมา
ก่อนสิเบิดก็มีมา นั่น
อืม
อืม
ก็คือบักสามเก้าห้าล่ะก็ยังมาแทนหลอง
สิบ่ปังซะบ่งวดนี้
เนี่ย
เออ
อืมฟังแล้วนะ
เงินที่ได้มาเบิดแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นสิบ่ให้แม่การซะบ่งวดนี้
มันบอกฟัง
เนาะ
ที่ก็
ก็
นะครับท่านผู้ชม
เพราะว่ายังสิเลี้ยงหลานแต่ว่าสี่คนหลานก็หลานมีหลานพิการนำ
อืม เนี่ยมีหลานพิการอยู่ผู้หนึ่ง
เพิ่นเดียโตนนำ
เป็นเล็กโตน
เออเพิ่นสงสารแม่การ
เทิงกินเทิงทานนำเทิงเลี้ยงหลาน
อืมนะครับ
ใส่บาตรซุมื้อบ่ให้ขาด
เนาะ
นี่แหละอืมคน
อ่ะท่านผู้ชม
คนใจบุญก็จะได้มาเรื่อยๆจังซี่ล่ะอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมองเห็นอยู่
นั่น เอาซะเนี่ยเนาะเอาไว้
เอาประมาณนี้ล่ะนะ
บ่ได้มารบกวนมันหลายนะครับพอในวันนี้เดี๋ยวฝนสิตกค่ำซะก่อน
อ่า อืม
ก่อนที่ว่ามันคือมันหยังแล้วนะครับนี่แหละครับผมไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับผมนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับคือสิ่งที่เพิ่นได้มาเนี่ยยังที่เฮานางอยู่สัมผัสเพิ่นนี่เงี้ยหลังดีก็ได้ย้อนมาเงินเลข
อืม อืม
อย่าลบหลู่นะครับบ่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับนี่คือคือเรื่อง
อีหยังก่อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามแหน่
คือหยัง
อันอันอันโอ๊ยเลขใต้ดินตัวนั้นอิหยังเขาว่า
เขาบอกว่าจังซี่เพราะว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งที่เป็นไอ้เมนต์อยู่ในช่องอ่ะ
อืม อ่า
ถามว่าว้ายหวยใต้ดินนั่นไหมเฮ้ยเขาไม่เรียกว่าหวยใต้ดินมันดูหมิ่นกันเกินไปเขาให้เรียกว่าคณิตศาสตร์ชาวบ้านไม่ประสานงานกับทางรัฐ
อืม อืมเขาเรียก
<laughs> หาแนวมาว่าดีนะ
เออ เออกับประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม
มีคำคม มันมีคำคมมาฝาก
หยอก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 ซื้อเออเออหยอกหยอกซื้อบอกน่วงหัวมัวกันไปนะครับผมคุณผู้ชมนะ
เออ ครับ
แม่นจะไปซีเรียสซีซีเรียสกับเรื่องเลขเรื่องเบอร์หลายอย่าไป
อย่าไปซีเรียสมัน อืม แมน
อืม
งวดเจ้าบ่ถืองวดนี้งวดหน้าถือเราที่หนึ่งไผสิฮู้
อืม
แม่น
เออของหมู่นี้นี่มันบ่แน่บ่นอนหรอกเออเบิ่งแม่ไก่เป็นตัวอย่างนี่ได้เงินเลขเฮ็ดเฮียนทั้งหลัง
อืม อืม
หาที่ไหนได้นั่นแม่เนาะ
แม่นเด้
สุดยอดเออเพิ่นก็ยังว่าชีวิตเพิ่นเนี่ยเกิดมาเพื่อเลขโดยตรงเลย
เลขเลขเลี่ยงบ่
แม่น
เลขเลี้ยง
ก็เรียกเลี้ยงโดยตรงเลยเพิ่นก็ยัง
เออ
พี่ชายก็เลขเลี้ยงคือกัน
ว่าออกตาม แม่น
เออ
ได้นาเป็นธงได้เรือนเป็นหลัง
อืม
เอาไงเทิงหน้าเทิงเฮียนเลยเนี่ยทุกสิ่งอย่างเนี่ยคือเงิน
คือกัน เออ ถูกเลข
เลข
เพิ่นนี่แหละเขาเรียกว่าคนมีดวงกับการเสี่ยงโชค
นะ แม่นครับ
นะครับ
กับการเสี่ยงโชค
อืมอืม
เขาเพิ่นว่าอั่นครอบครัวนี้เทวดาเลี้ยงบ่พะนะ
อื
เออ
ม
ได้โชคในการ
อืม
นี่แหละ
แม่น
เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันให้อยู่เรื่อยแม่อำ
แม่นแม่น
นะครับ
ก่อนสิเบิดก็มีมาคือเพิ่
อืม
แม่นอยู่
นว่าเนาะ
อันอันลุงเร็วเดะเพิ่นนอนท้องเป็นหางหมูอยู่กรุงเทพไปขับรถแหม
อืม อืม
อืม
อาม
อืม
อืม
เอามาบอกเลขแหมเก้าศูนย์สองแหม
อืม อืม
อืม
ไปถูก
คือสามโตตัวตอน
ได้ถูกสามตัวได้เงินห้าหมื่น
สามโตตรง อืมตอน
อืมนี่เขาว่าครอบครัวนี่เทวดาเลี้ยงเนาะ
นี่
โอ้อันนี้ก็แม่นอีหลีไม่เชื่ออยู่แล้วดู
คือเพิ่น มีมีดวงมีดวงเกี่ยวกับ
อันช่วงนั้นมันมันมันอันอึดรถออกเนาะเป็นอะไรเขานอนกินไปอู่ก็บ่ได้ออก
เสี่ยงดวง อืม อืม อ่า
บัดนี้ออกมื้อหนึ่งจุดจุดจักมื้อ
เออ
บ่คือซุมื้อนี้เนาะ
อืม
รถรามัน
บัดนี้นอนเป็นท้อง
เอาเอาอันนี้เป็นมาจั่งใดนี่เฮ้ย
เอา
เดี๋ยว
ฮะ
เอาเอา
เดี๋ยว
ปลาบ้านมาแล้ว
ฮะ
ปลาบ้านลอยมา
เอาเพิ่นมาจังไดนี่
เออปลาโลมานี่ล่ะไปเสียงานพ่อใหญ่ม่วน
โอ้ ปลาโลมาลอยมาหา
ได้มาหานี่
โอ
เออ้เพิ่นบ่มาทางไหนคือคือ
<chuckles>
อ๋อมันอยากมาฟังน้ำห้อง
โอ้เดี๋ยวมาฟังโอ้มันมันสินอนเนาะบาม
ฟัง มันว่าให้ฟังน้ำแหน่ให้ฟังน้ำแหน่
อืม
เอา
เจ้าย่านี่หลายไปฟังน้ำแหน่
เอา
เอาก็คือจะควบน้ำ
เออคือจังมีชีวิตแหละ
บ่
ที่ยังมีชีวิตไหม
มันมันจะแค่ฟังเอาได้นี่มันหัวเฮาบอกคืนมันบ่
เอา
โอ้นั่นโอ้สินอนบ่
เออ
อืม
นอนเอา
เออคน
เอา
สิถูกเลขบ่ลูกฮะ
เออน่ะ
เดือกเยอะเดือกเยอะ
ถูกอยู่
โอ้นะเอาเอา
เดือกเยอะ
เอาเอาเอา
มันลอยมากไกลๆเอา
เฮ้ย
แปลกที่ท่านผู้ชม
แปลกเลยดิ
เออ
เอามาได้จังไหนเนี่ย
แปลกเนาะค่ะ
เนาะก็บ่รู้คือกันแต่ว่า
อืม
นั่น
แปลกมากนะครับท่านผู้ชม
อยู่ดีๆก็มาเอา
เอามาหาบรรยากาศได้ดิ
อยู่ดีๆก็มาหาเอามาหาแม่การเอา
เออเอามาเฟี้ยบรรยากาศเลย
อืม
ค่ะโอ้
เห็น โอ้มีอย่างบ่นี่มีเลขบ่นี่
อันเว้า
มีหยังบ่คือลอยมาลอยมาแหม
กันน่ะ อืม
อืม
เอ้าตัวเลขอยู่นี่คือมีหาโอ้ยศูนย์ห้าแปดแปด
หือ
ไป
นี่ไม่อ่านนี่
เอาเบิ่งกัน เอ้ามันสิบ่ให้เลขคุณบ่
เออศูนย์ห้าแปดแปดเนี่ย
โอ้หมู่เจ้าก็เลยเนาะ
เอาอยู่ซื้อกับร้อยมาร้อยมา
อืม
เหมือนสิ่งมีชีวิตเลยครับหรือว่านี่คือคือจัง
ศูนย์ห้าแปด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่น
เนาะ
เพิ่นให้ร้อยมาหา
มันมาจั่งใดล่ะ
นั่นแหละ
ไปไปเดี๋ยว
เด็กน้อยเอาไว้ในเรือนพู้นเดะ
อืม
อืม
ไป
นั่นแหละเขาร้อยมาได้จังได
โอ้อยู่ในเรือนมัน
มันออก
โอ้เหลียเสียเลย
ลอยออกมา
เราอยู่อยู่อยู่ก็ลอยออกมาเนี่ย
เออ
อืม
นะครับผมอันนี้ก็เงือดอยู่เด้เอามันว่าว่ายุจับจับกล่องเห็นอย่างมันมันผ่านมาทางนี้นะผ่านมาทางเอ้านึกนึกว่าคนที่แรกเนี่ย
อืม เออ
ว่าความจริงมันอาจสิปลิวไปพุ่นเดะเนาะ
เออ เออ
มันเป็นหยังจั่งปลิวมาหาเราเนาะเออ
มันยังได้วนวนวนเขาว่านี่เอา
เอาตรงเด้ออย่าบอก
นะครับท่านผู้ชม
อย่าบอกได้ออกศูนย์ห้าแปดหรือห้าแปดแปดนี่
เออห้าแปดแปดนี่
อืม เฮ้ยแปดห้าห้าแปดงวดที่แล้วที่ฝันน่ะ
ฮะ
เออ
เออ
แม่นอยู่
มันบ่ทันออก
คือแม่นเพิ่นสิมาย้ำตัวเก่าอะ
ถ้ามาออกคำนี้งวดนี้
แม่ที่แม่ฝันออกศูนย์
เนาะ
อืม
ห้าแปดนะศูนย์ห้าแปดหนึ่งห้าแปดไหม
เออศูนย์ห้าแปดเออ
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเอ้ย
เอองวดนั้นว่าออกเนาะว่าเนาะ
แม่น
ศูนย์ห้าแปด
อุบเนี่ยแปดเนี่ยแล้วมันจะให้โชค
มา <laughs> บ่มันน่าสิเลาะไปทางพุ่นเดะมันเป็นหยัง
ศูนย์ห้าแปดแปดเนาะ
เออ
จั่งมาหาคน
มันก็ลอยมาหาเฮา
โอ
แล้วแล้วแล้วก็วนวนแบบแบบ
้ เออแบบคอยมา
แบบ แบบมีชีวิตแบบมีชีวิตแล้วเพิ่นลอยลอยลอยวนวนเขามาหาแม่การนะครับ
เออ ลอยลอยวนเข้ามา
ครับผม
โอ้
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเด้อของมื้อนี้แบบมื้อนี้
แม่นค่ะ
นี่ครับ
ถึงสิเป็นจังซี่มันก็บ่แน่บ่นอนหามันให้โชคอีหลี
อืม เออ
ของแบบนี้เฮาบ่ฮู้เรื่อง
ลืมเลยเด้ว่าแปดห้าห้าแปด
เนาะลืมแล้วเดะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดห้าเนาะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
แต่กันหนึ่งแปดหา
ศูนย์ห้า
แปด
หนึ่งเยอะ
กำลังกำลังสิปิดกล่องเมียบ้านเลยครับท่านผู้ชม
แม่น
แม่น
เราเราไอ้นี่เพิ่นก็ลอยมาสิ่งนี้ก็ลอยมา
อืม
คล้ายๆกับว่ามีมีวิญญาณเอ่อบ่คือจังไดอันนี้ก็
อืม
ผมก็คิดไปเองนะครับ
แม่นครับผม
สันนิษฐานไปเองแต่ว่าบ่
อืมครับ
บ่ฮู้ว่าเป็นจัง
อืม
แต่แต่ว่าเลขแม่ยายดำเก้าศูนย์สี่
อันใดกันแน่
หึ
ดำดำแบบกินห้องบอก
อืม
อ๋อไอ้งวดที่แล้วอัน
บ่ดำนี่บ่อ๋อ
เพิ่นให้หนึ่งศูนย์สาม
งวดที่แล้วหนึ่งศูนย์สาม
บัดนี้บัดนี้หนึ่งศูนย์เอ้ยอัน
เก้าศูนย์สี่
อัน หนึ่งศูนย์เพิ่นเพิ่นหนึ่งศูนย์สี่บัดเก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
อ๋อ
อันนี้คือเลขที่เลขที่ดำหมวดนี้เนาะ
อืม ยายดำ
อ๋อยายดำเล่าเล่า
ไม่ดำไปเลยเก้าศูนย์สี่
ผู้เฒ่าแม่นบ่
ผู้เฒ่า
อ๋อผู้เฒ่าให้เก้าศูนย์เก้าศูนย์สี่
ให้เก้าศูนย์สี่
อ๋อนะครับท่านผู้ชม
มีเก้ามีศูนย์สี่
ยายดำซึ่งเป็นย่าของแม่ก้านนะครับอายุก็ประมาณเท่าไหร่ละบุญ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกผู้ใดเดะ
อืม
บ่ได้พูดอะไร
เพิ่นเพิ่นควักแม่นี่ตอน
อืม
ควักนางมานี่
อืม
โอ้
อัน อันซื้อเอาเด้อเก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
โอ้ยายดำแล้วควัก
เพิ่นบอกเจ้าผู้เดียวแม่นบ่
บอกยายไอ้แม่การไปหาบอกเก้าศูนย์สี่นะครับท่านผู้ชม อืม
นะครับเอาเอาสักนี้ละ
เอาเท่านี้เนาะไปกราบลา
เดี๋ยว
เอฟซีกราบลาแม่การ
เดี๋ยวบอกอยู่บอกว่า มีอย่างมาอยู่วะ
ฮะ
เอาบ่มีเนาะ เออ
เอาไปแล้วคุณ
เอาไปเหรอ
เอาไปแล้วบ่
ไปแล้ว
เออ
ไปแล้วไปแล้วบ่
เอาเอาคือไปละอาม
เอาไปอีหลีน่ะ
เอาไปอีหลีน่ะ
ไปอีหลีน่ะน่ะ
อย่าบอกได้เขาของเก่า
ฮะ
อืม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปอีหลีเอ้า
โอ้ว่าไงครับ เจ้าถือคนนี้เจ้าจะได้รถเบนซ์ตัวนี้ละครับนี่นะ
โอ้ยอยากได้รถมันอยากได้รถ
ว่าอยากได้
อ่า
นั่น
รถ
เอ
แหละเอออยากได้รถคือ
จะได้รถ
อ
หนุ่มอามเนาะ มีรถหลายคันอยู่บาด
เออ
ไปยืมเขามา
เออ
เอาโอเคนะครับท่านผู้ชม ก็เว่าน่วหัวกันไปนะครับผมนะกับอ่าวันนี้ก็มาตามต่อโค้งสุดท้ายให้แล้วแม่ก้านนะครับ
อืม
อ่า วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่องมาวิน Channel แล้วก็ป้าต่อยคนมีเซนส์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ
ครับผมครับ
สำหรับวันนี้กับแม่ก้านตามต่อโค้งสุดท้ายให้แล้ว ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปคลิปใหม่เนาะ กันงวดหน้าด้วยว่าจะไปที่ไหนอย่างไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับเฮงเฮงรวยๆปังๆทุกท่านนะครับครับขอบคุณมากครับแม่ก้าน
สวัสดีค่ะ